ดวงจันทร์บริวารของเราอาจจะมีแหล่งน้ำซ่อนอยู่มากกว่าที่นักวิทยาศาสตร์เคยคิดซะอีก ผิวหน้าของมันมีอะไรบางอย่างที่เรียกว่ากับดักความเย็น บริเวณพวกนั้นเป็นเงามืดตลอดเวลา หากคุณสามารถไปยืนใกล้กับขั้วใดขั้วหนึ่งของดวงจันทร์ได้ โดยเฉพาะขั้วใต้ของมัน คุณจะเห็นเงาแบบนั้นไปทั่วเลย กินพื้นที่ไป 39,000 ตารางกิโลเมตร มีจุดกับดักความเย็นที่มีขนาดกว้างเพียงแค่1เซนติเมตร และมีกับดักความเย็นที่ใหญ่กว่านั้นเป็นร้อยเป็นพันเลย บริเวณเหล่านี้คือความมืดที่ไร้ที่สิ้นสุด และอาจจะมีอยู่ตรงนั้นโดยไม่มีเศษเสี้ยวของแสงอาทิตย์มาสาดส่องหลายพันล้านปีแล้ว และตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ก็คิดว่ามันซ่อนอะไรไว้มากกว่าที่เราคิดเยอะเลย รวมไปถึงแผ่นน้ำแข็งที่ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าเหรียญเพนนีแต่ก็มีบางอย่างที่นักวิทยาศาสตร์สามารถเอามาใช้ดื่ม หรือว่าเอามาใช้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงจรวดได้ ปริมาณน้ำส่วนใหญ่อาจจะเก็บอยู่ในแก้ว หรือว่าอาจจะอยู่ระหว่างรอยแทรกบนพื้นผิวดวงจันทร์หนึ่งในทฤษฎีได้บอกว่าพื้นที่ 40,000 ตารางกิโลเมตรบนพื้นผิวดวงจันทร์นั้น ควรจะมีความสามารถในการกักเก็บน้ำแต่ไม่ได้มีใครพิสูจน์อะไรจนกระทั่งมีบางคนไปที่นั่นด้วยตัวเอง หรือว่าส่งโรเวอร์ไปขุดใต้พื้นผิว ดวงจันทร์นั้นไม่ได้เป็นสีขาวและไร้สีนะ นักบินของยานอพอลโล ที่ได้ลงจอดบนดวงจันทร์เมื่อปี 1969 บอกว่าดวงจันทร์นั้นออกแนวสีน้ำตาลน้ำตาล และมีการศึกษาต่อมา ก็บอกด้วยว่าบริเวณมืดๆของดวงจันทร์นั้นแสดงให้เห็นเป็นแนวสีน้ำตาลฟ้าๆ พื้นที่ที่ราบสูงนั้นจะเป็นสีเหลืองจางๆ และมีร่องรอยบางๆของสีซีดๆและสีชมพู สีไม่ได้เหมือนกันไปหมดทุกที่เพราะว่าปริมาณเหล็กต่างกันไปที่อยู่บนดวงจันทร์ อย่างเช่นไทเทเนียมหรือแร่เหล็กบนพื้นผิว ตาของเรานั้นไม่ได้ไวพอที่จะแยกความแตกต่างของสีจากระยะไกลแบบนี้ แต่ว่าพื้นผิวดวงจันทร์ส่วนใหญ่นั้น ประกอบด้วยแร่มากมายที่ปกติแล้วจะเป็นสีเทาโดยธรรมชาติ และนั่นก็เป็นสีส่วนใหญ่ที่เราเห็นจากโลกของเรา เวลาที่คุณอยู่ในอวกาศ คุณจะไม่สามารถเดินบนพื้นได้ เพราะว่าไม่มีแรงดึงดูด ดังนั้นก็เลยไม่จำเป็นจะต้องใส่รองเท้า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนักบินอวกาศส่วนใหญ่ใส่ถุงเท้าคู่หนึ่งหรือว่าใส่เพิ่มอีกคู่ถ้าพวกเขาหนาว แต่อาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเท้าคุณได้เวลาที่คุณอยู่บนนั้น อย่างแรก หากเท้าของคุณมีหนังด้าน มันอาจจะร่วงลงมาเองเลยเมื่อเวลาผ่านไป มีนักบินอวกาศคนหนึ่งอธิบายประสบการณ์นี้ว่า ส้นเท้าอยู่ดีๆก็นุ่มเชียว ขณะที่ผิวด้านบนของเท้าเขากลับหยาบกระด้าง เหมือนผิวหนังจระเข้ไปเลย เขาใช้ด้านบนของเท้าเพื่อเดินไปเดินมาตอนที่ใช้ราวทางเดินบนสถานีอวกาศนานาชาติที่พวกเขาอยู่ บนนั้นไม่ได้อยู่ง่าย นักบินอวกาศบนสถานีอวกาศนานาชาติหรือ ISS จะต้องใช้ราวทางเดินและห่วงจับ เพื่อให้เดินได้นิ่งๆ เวลาที่ต้องทำอะไรปกติอย่างเช่นตัดผม และเวลาที่พวกเขาจะต้องฝึกอะไร ก็จะเอาเท้าผูกยึดไว้กับด้านในรองเท้าผ้าใบบนอุปกรณ์ช่วยฝึก มันจำเป็นมากสำหรับนักบินอวกาศที่ต้องออกกำลังกายมากกว่าตอนปกติที่พวกเขาอยู่บนโลก ก็คือประมาณ 2 ชั่วโมงต่อวัน เพราะว่าร่างกายของมนุษย์นั้นไม่ได้ชินกับการเคลื่อนไหวหรือว่าออกแรงแบบที่เราทำปกติโดยไม่มีแรงโน้มถ่วงที่ยึดเราไว้ แถมอีกอย่างก็คือ ถ้าคุณอยู่ในอวกาศเป็นเวลานานๆ คุณจะเสียมวลกระดูกและกล้ามเนื้อได้ ยกตัวอย่างเช่น คุณสามารถเสียมวลกล้ามเนื้อได้ถึง 20% หากคุณใช้เวลา 11 วันที่สภาพไร้แรงโน้มถ่วงเลย แต่หากคุณได้ไปอยู่บนนั้นจริงๆ มันก็ไม่มีความจำเป็นในการใช้น้ำหนัก ถูกไหม ภาวะไร้น้ำหนักก็ส่งผลต่อพวกเขาเช่นกัน แต่กลับกันก็คือ พวกนักบินอวกาศมักจะใช้อุปกรณ์ที่ติดมากับเครื่องแต่งกาย ด้วยท่อ2ท่อเล็กๆ ที่สร้างสภาวะสูญญากาศทำให้พวกเขาดึงท่อยาวได้ และบนสถานีอวกาศนานาชาติ คุณสามารถใช้จักรยานและลู่วิ่งได้ด้วย คุณรู้ไหมว่านาซาใช้เงินหลายล้านดอลลาร์ในการพัฒนาปากกาที่คุณสามารถเขียนได้ในภาวะแรงโน้มถ่วงเป็นศูนย์ ดินสอนั้นไม่ใช่ทางออกที่ดีเลยในการเดินทางในอวกาศ เพราะว่ามันแตกหักก็ง่าย ทิ้งเศษกราไฟต์ไว้เบื้องหลังอีกต่างหาก และมันก็ทำจากไม้ซึ่งเสี่ยงติดไฟในภาวะที่มีแรงกดอากาศ ในแคปซูลที่เต็มไปด้วยออกซิเจน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมของที่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างดินสอนั้น สามารถทำให้เป็นอันตรายต่อชีวิตในอวกาศ ดังนั้นนาซาก็เลยต้องพัฒนาปากกาที่เอาไว้ใช้ในอวกาศ มันเขียนได้สะอาดกริบ และไม่จำเป็นจะต้องพึ่งแรงโน้มถ่วงเพื่อทำให้หมึกไหลได้ แต่ว่ามันจะใช้ไนโตรเจนอัดแท่งแทนเพื่อบีบให้หมึกไหลออกมาจากท่อปลายปากกา วิธีนี้คุณจะเขียนได้แม้ว่าจะลอยกลับหัวกลับหาง หรือว่าแม้แต่จะอยู่ในน้ำก็ตาม แม้ว่าจะขึ้นไปบนอวกาศแล้ว บรรดานักบินอวกาศก็ยังต้องเผชิญกับความรู้สึกคันยุบยิบกวนใจบนหน้าตัวเองอยู่ทุกวัน พวกเขาไม่สามารถทนอะไรแบบนี้ได้เวลาที่อยู่ในชุดอวกาศ ก็เลยต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากัน บางทีก็ต้องเกาจุดที่คันด้วยไมโครโฟนที่ติดมาด้านในหมวกนิรภัยนั่นแหละ บางทีก็เอาแผ่นตีนตุ๊กแกแปะหน้าในหมวกเพื่อการนี้ หนึ่งในเรื่องที่ซับซ้อนที่สุดในการเดินทางไปอวกาศคือ จะป้องกันรังสีในอวกาศไม่ให้มาถึงตัวนักบินอวกาศได้ยังไง ร่างกายของเราไม่ได้วิวัฒนาการมาให้รับมือกับพายุโปรตอนและรังสีคอสมิกที่ออกมาจากดวงอาทิตย์ แน่นอนว่าชุดอวกาศและอุปกรณ์ที่เหลือนั้นเป็นสิ่งจำเป็น มีการวิจัยบางงานแสดงให้เห็นว่าการรับประทานอาหารที่เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ประเภทว่าใบเขียวมากมาย เช่น ผักโขม มะเขือเทศ และบีทรูท มีแนวโน้มที่จะช่วยในการลดผลกระทบที่ไม่ดีจากรังสี นักบินอวกาศไม่ได้ใส่ชุดอวกาศสีขาวเสมอไป ตอนที่มีโปรเจกต์บินไปอวกาศครั้งแรกของนาซาที่ให้คนขึ้นไป ชื่อว่าโปรเจกต์เมอร์คิวรี ตอนนั้นพวกเขาใส่ชุดสีเงินกัน แต่ว่าไม่ได้มีนักบินอวกาศคนไหนเลยที่ออกไปสำรวจอวกาศนอกยานในตอนนั้น สีเงินไม่ใช่สีที่ดีนัก เพราะว่าชุดนักบินอวกาศจะต้องสะท้อนได้เยอะมาก สีขาวน่าจะเหมาะที่สุด เพราะว่าเป็นสีที่สะท้อนรังสีได้ดีมากเวลาอยู่นอกโลก พวกเราอยู่บนโลก ซึ่งแปลว่าเรามีชั้นบรรยากาศที่เหมือนกับกรอบป้องกันเราจากรังสีที่แผ่ออกมา 77% จากดวงอาทิตย์ แต่นักบินอวกาศไม่ได้มีตัวช่วยป้องกันบนนั้นเลย แปลว่าพวกเขาจะมีโอกาสเสี่ยงโดนแดดเผาไหม้ได้มาก แถมยังมีอุณหภูมิสูงมากๆอีก ชุดนักบินอวกาศสีขาวจะช่วยเหมือนกับเวลาที่เราทาสีขาวบนผนัง และทำให้ทั้งห้องเย็น และสีอ่อนๆจะช่วยดูดซับความร้อนน้อยกว่าถึง 95% สีขาวไม่ได้เป็นสีเดียวในตู้เก็บเสื้อผ้าของพวกเขานะ เวลาที่มุ่งหน้าออกไปอวกาศ หรือว่าตอนกลับมายังโลก บางทีพวกเขาก็ใส่ชุดนักบินอวกาศสีส้มสดๆด้วย มันคือสีที่ดึงดูดความสนใจได้มาก ดังนั้นถ้ามีอะไรเกิดผิดพลาดระหว่างจะลงจอด และพวกนักบินจะต้องออกมาจากยานอย่างรีบด่วน ทีมช่วยเหลือก็จะมองเห็นพวกเขาได้ง่าย แต่ว่าเวลามันก็ผ่านไปหลายปีแล้ว เดี๋ยวนี้พวกเขามีเครื่องมือที่ทันสมัยกว่าเดิมเพื่อหาตำแหน่งของนักบินอวกาศที่ต้องการความช่วยเหลือ เช่นมีสัญญาณ GPS ติดตามและมีตัวรับส่งเรดาร์ ดังนั้นชุดนักบินก็เลยไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีส้มแล้ว การได้ลอยไปในอวกาศนั้นทุกอย่างเงียบสงบ แล้วคุณก็กำลังดื่มด่ำกับวิวความมืดและความเงียบแสนตระการตา จักรวาลไร้ที่สิ้นสุดเต็มไปด้วยดาวพันล้านดวง ไหนจะดาวเคราะห์ ดาวหาง พระอาทิตย์ ดวงจันทร์ และมีหลายอย่างที่เราอาจจะไม่เคยพบเห็นมาก่อน 95% ของจักรวาลของเรานั้นเป็นความลับปริศนาอยู่ แต่อย่างน้อยวิวมันก็สุดยอดไปเลย แต่มันจะยังสวยอยู่ได้ถ้าคุณติดอยู่กับยานเท่านั้นแหละ ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดตอนที่เราออกไปเดินนอกอวกาศ และตัวคุณเกิดหลุดจากยาน มันเปลี่ยนจากฝันอันสวยงามเป็นฝันร้ายในบัดดลเลย ไม่ต้องกังวลไป นาซาได้ออกแบบอุปกรณ์สะพายหลังที่เรียกว่า Zephyr ซึ่งย่อมาจาก Simplified Aid for EVA Rescue มันจะปล่อยยิงไนโตรเจนที่อัดอยู่ จากตัวยิง 24 ตัว ซึ่งมันจะพานักบินอวกาศกลับไปยังจุดที่ปลอดภัย ในทางทฤษฎีแล้ว คุณก็สามารถปล่อยแก๊สออกมาจากชุดได้เช่นกัน หรือว่าจะขว้างอุปกรณ์ไปในทางตรงกันข้าม ซึ่งตัวคุณก็จะถูกดันพุ่งไปข้างหน้า แต่ก็ยากอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าคุณจะต้องขว้างไปให้เป๊ะแนวเดียวกันกับเส้นศูนย์กลางของมวล ไม่เช่นนั้น คุณก็จะเริ่มหมุนไปอย่างควบคุมไม่ได้ และก่อนที่คุณจะรู้ตัว คุณก็จะเสียศูนย์ไป แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะไปถึงไหน ถึงแม้จะไปได้ก็ตาม แต่ตัวเซเฟอร์นี้จะตรวจจับการหมุนโดยอัตโนมัติและใช้แรงเจ็ตพุ่ง เพื่อช่วยให้คุณมุ่งหน้าไปยังที่ที่ปลอดภัยได้เลย นักวิทยาศาสตร์ใช้เวลา 10 วันในการสอนปลาทองให้ขับรถได้ พวกเขาสอนมันให้ขยับตู้ปลาตัวเองไปยังเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่ง และปลาเองก็ได้ของกินเป็นสิ่งตอบแทน การวิจัยนี้อาจจะช่วยให้เราสำรวจอวกาศได้ในวันหนึ่ง จะต้องมีการวางแผนไว้ในหัวเราก่อน นั่นคือวิธีการที่เราจะเชื่อมโยงส่วนต่างๆของร่างกายและการเคลื่อนไหวของเรา เพื่อให้ไปตามการเปลี่ยนแปลงที่เราต้องเจอเวลาอยู่ในอวกาศ นั่นคือวิธีที่เราจะรู้ว่าเราต้องยืดแขนไปขนาดไหนเพื่อให้เราเอื้อมถึงแก้วกาแฟโดยที่ไม่ได้เอื้อมไกลเกินแล้วทำให้แก้วกาแฟหก การควบคุมการเคลื่อนที่นั้นไม่ได้เหมือนกับเวลาที่ทำอยู่ภายใต้แรงโน้มถ่วงนะ แล้วเราก็ต้องมั่นใจด้วยว่าเจ้าแผนที่เหล่านั้นในสมองเราเห็นภาพทะเลและบนบกต่างกันหรือมันเห็นสิ่งที่เหมือนกันทุกที่ ดังนั้นเวลาที่เราบอกว่านักวิทยาศาสตร์สอนให้ปลาขับรถนั้น แปลว่าหากปลามันเห็นเป้าหมาย มันควรจะไปสัมผัสผนังตู้ปลาเพื่อให้หันไปยังเป้าหมายที่มันต้องการ วิธีนั้นนักวิทยาศาสตร์จะสามารถนำทางล้อไปได้ แล้วขับไปในทางที่ปลาต้องการจะไป